สวัสดีพี่น้องสมาชิกที่กำลังรับชม YouTube หวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณนะครับ สวัสดีนะครับก่อนนอน วันที่ 5 มิถุนายนนะครับวันนี้ก็จะนำเลขสูตรนะครับเป็นเลขคำนวณ นะครับ จะนำเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ วันนี้นะไม่ใช้เลขเด่นนะครับ ก็จะนำเลขดับมาฝากนะครับ เป็นเลขดับไม่ใช่เลขเด่นนะครับ วิธีการคำนวณก็ไม่ยากเราจะใช้หลักแสน นะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับ ใช้หลักแสนนี่บวกกับเลขยืนคือเลข5นะครับ ใครมีเรียงเบอร์ก็นะเอาออกมาดูได้นะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับ บวกกับเลขยืนคือเลข5นะได้ผลลัพธ์2ตัว เราก็จะเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ตัดหลัก10ทิ้ง นะได้เลขตัวเดียวแล้วก็จะเอาเลขตัวนั้นเป็นผลลัพธ์นะสำหรับเลขล่างอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับเลขบน นะครับ แต่บางครั้งเราก็เอาไปเป็นตัวยืนได้ นะบางทีมันก็ดับทั้งบนดับทั้งล่างนะครับ อันนี้นะก็ต้อง นะใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าเลขดับเนี่ยจะใช้หลายสูตรไม่ได้นะครับ ใช้สูตรใดสูตรหนึ่งเท่านั้น นะเพราะว่าใช้หลายตัวเนี่ยมันก็มีโอกาสจะพลาด นะเพราะว่านะเลขบนมันมี3ตัวนะครับ เลขล่างมันมี2ตัว มันมี5ตัว นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้มันดับจริงๆนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บางทีดับไปดับมากลายเป็นเลขเด่นก็มี นะครับ วันนี้ก็จะนำมาฝากนะครับ วิธีการคำนวณก็ไม่ยากนะครับเบสิกแต่ว่าเลข นะเราเอาตรงที่ว่านะมันจะง่ายจะยากอย่างไรก็ตามขอให้เลขมันถูกให้มันเข้านะมันใช้งานได้จริง นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่สำคัญนะครับ ในการคำนวณเลขสูตรหวยสูตร นะครับ วันนี้ก็จะนำมาฝากนะครับ วิธีการทำง่ายๆก็คือเราใช้หลักแสนนะครับ บวกกับเลข5คือเลขยืน <coughs> นะครับ เดี๋ยวท้ายๆนะจะบอกวิธีการทำงาน นะครับ วิธีการคำนวณวิธีการใช้สูตรนะครับ วิธีการทำงานวิธีการใช้สูตร เราใช้หลักแสนคือเลข8นะครับ บวกกับ5ย้อนไปประมาณสัก6งวดนะครับ ใช้เลข8หลักแสนบวกกับ5ได้13เราก็เอา3ตัวเดียวนะครับ ตัดเลข1ทิ้งเลขที่ออกคือ27005นะครับ อันนี้เป็นสูตรเลขล่างนะครับ เลขออก05ไม่มี3นะครับนะก็แสดงว่าเลขดับนี้ถูก นะงวดต่อมาได้หลักแสนคือ4นะครับ4บวกกับ5เลขยืนได้9นะครับ เลขที่ออกคือ7 8 7 5 6นะครับ ไม่มี9ก็แสดงว่าเลข9ดับจริงนะครับ ถูก นะงวดต่อมา1หลักแสนบวกกับ5เลขยืน1บวก5ได้6นะครับ เลขที่ออกคือ27218นะครับ 2 7 2 1 8 ไม่มี 6 นะครับเลขออก 18 ก็แสดงว่าเลขดับนี้ใช้งานได้ หนังงวดต่อมา5บวก5ได้ 10 เราตัดเลข 1 ทิ้งเอาเฉพาะหลักหน่วยคือ 0 เลขที่ออกคือ5 7 9 1 4นะครับเลขไม่มี0งวดนี้นะครับก็แสดงว่าเลขดับจริงดับถูกนะครับงวดนี้ก็ถือว่าสอบผ่าน นะครับเปิดให้ดูจนไปถึงงวดวันที่1มิถุนายนนะครับอันนี้ใช้งานจริงมา เมื่องวดที่ออก45นะครับงวดที่ออก45ก็คือได้ งวดที่ออกเราเอารางวัลที่1เลขที่ออก14นะครับ579นี่แหละคือหลักแสนเฉพาะหลักแสน มาบวกกับเลข5นะครับหลักแสนคือ6บวกกับเลข5ได้11นะครับเอา1ตัวเดียว1ตัวเดียวเป็นเลขดับนะครับล่าง นะครับผลที่ออกคือ9 7 2 4 5นะครับก็แสดงว่าเลขนี้ดับจริงดับถูกต้องนะครับเลขออก45ไม่มี1นะครับ แล้วก็ทีนี้งวดประจำวันที่16มิถุนายน64นะครับได้ <coughs> นะ ได้เลขดับคือเลข7นะครับผลลัพธ์คือหลักแสนจากงวดที่ออก9 7 2 4 5นะครับอันนี้เขียนเฉพาะ3ตัว นะครับท่านใดต้องการจะเอาไป ใช้วิธีการคำนวณส่วนตัวเปรียบเทียบเทียบเคียงนะครับก็ ให้หาเรียงเบอร์แล้วก็นำหลักแสนนะครับมาเทียบกันว่าที่ แนะนำวิธีการทำเนี่ยมันเป็นหลักแสนจริงหรือไม่หรือว่าเขียนผิดเขียนถูกหรือว่ายกเมฆนะครับก็ ให้ไปตรวจสอบดูในเรียงเบอร์นะครับอันนี้ก็เป็นเรียงเบอร์นะครับสำหรับงวดวันที่16มิถุนายนเรานำหลักแสนจากงวดวันที่1มิถุนายนมานะครับคือเลข2นะครับ เลข2หลักแสนบวกกับ5เลขยืนนะครับก็ได้7นะครับเพราะฉะนั้นเลขดับล่าง นะครับเลขดับล่างก็คือเลข7นะครับเลขดับล่างก็คือเลข7วันที่16มิถุนายนเพราะฉะนั้นท่านใดที่ จะซื้อลอตเตอรี่นะครับนะก็ให้เลี่ยงเลขล่างนะครับที่มีเลข7นะครับอันนี้เป็นการรับคำตอบจากเลขสูตรนะครับนะเพราะว่านะเราก็พยายามที่จะนะเตือนกันว่านะเลขดับมันเป็นเลขที่ควร น่าจะใช้งานด้วยความระมัดระวังนะครับนะด้วยความระมัดระวังเพราะว่า นะเลขดับบางทีถ้าเผื่อว่ามันออกมาจริงมันก็กลายเป็นเลขเด่นนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับอยู่ที่การตัดสินใจนะครับ นะใครที่ต้องการจะติดตามนะครับเลขสูตรหวยคำนวณนะครับจาก YouTube หวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณก็อย่าลืมกดติดตาม นะครับกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปหน้าต่อไป นะในการลงแนวทางเลขสูตรนะครับวันนี้ก็นำแนวทางเลขดับล่างมาให้ฝากพี่ๆน้องๆสมาชิก นะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการทำนะครับยกตัวอย่างง่ายๆงวดประจำวันที่1มิถุนายน64นะครับรางวัลที่1เลข6ตัวก็คือ 2 9 7 2นะครับเราก็ใช้หลักแสนคือ2นะครับอันนี้คือเลข2หลักแสนนะครับเอาเลข2มาบวกกับ5คือเลขยืน นะครับที่จริงเลขยืนเนี่ยมันเป็นเลขที่ผ่านการคัดกรองมานะครับเอาเลข1มาบวกก็ไม่ใช่เอาเลข2มาบวกก็ไม่ใช่ นะเอาเลข3เลข4มาบวกผลลัพธ์มันออกมามันไม่เป็นเลขดับนะครับแต่พอมาตกเลข5เอามาบวกปั๊บมันปรากฏว่าเลขดับมันใช้งานได้ นะเพราะฉะนั้นตามสูตรนี้ก็เลยนะใช้เลข5นะเป็นเลขยืนในการบวก กับฐานเลขหลักแสนนะครับเป็นสูตรคำนวณเลขดับงวดต่อไปนะครับของ รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ นะวันนี้ก็มาฝากเรียบร้อยนะครับพี่น้องสมาชิกท่านใดที่กำลังรับชมนะครับนะก็ นะให้ สอดส่องดูนะครับหรือว่า ดูด้วยความระมัดระวังที่จะไปใช้งานนะครับเพราะว่าเลขสูตรมันอาจจะเดินต่อไปอย่างดีก็ได้มันอาจจะสะดุดหกล้มก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็นะให้ ระมัดระวังนะครับนะตามสูตรนี้มันก็เท่าที่ผ่านมานะครับ5งวด นะมันก็ใช้งานได้จริงนะครับดับ1ก็ถูกดับ0ก็ถูกดับ6ก็ถูกดับ9ก็ถูกดับ3ก็ถูกเฉพาะเลขล่าง นะครับนะที่จริงมันดับบนดับล่างเลยนะครับ แต่ว่า เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือว่า5งวดที่ผ่านมาเนี่ยเลขบนมีแต่เลข7นะครับเลขล่างไม่มีเลข7เลย นะเพราะฉะนั้นวันที่16มิถุนายนเนี่ยเราได้เลขดับล่าง7นะครับก็คิดว่า มันคงจะไม่โผล่มานะครับอย่างไรเราก็มีความเชื่อมั่นตามสูตรไว้ นะประมาณสัก 50-50% แต่ว่า <coughs> วิถีของตัวเลขจากการคำนวณเนี่ยมันก็เดินดีนะครับเดินดีประมาณสัก 100% เต็ม นะครับใครที่จะทำตามหรือว่าเอาไปคำนวณใช้งานหรือว่าใครจะไปดัดแปลงวิธีการทำนะก็ลองทำดูนะครับใช้ความพยายามสักหน่อยเราอาจจะได้สูตรที่ดีนะครับมาเทียบเคียงกับตัวเลขเด่นๆนะครับก็จะพยายามคัดสูตรนะครับลงมาฝากพี่น้องสมาชิกให้ดูไปเรื่อยๆนะครับนะเคยพูดมาครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงวดก่อนว่าเราได้เลขดับปั๊บเนี่ยเราจะอาศัยเลขดับตัวนี้นี่ นะได้ฐานเลขเด่นนะครับนะสมมุติงวดก่อนนี่เราได้เลขดับหนึ่ง นะมันจะมีเลขข้างเคียงนี่เป็นเลขเด่นนะครับอย่างเช่นว่าเลขดับหนึ่งนี่ นะเรานับข้างหน้าประมาณสัก2ตัวหรือข้างหลัง1ตัวนะครับอย่างเช่น 8 9 0 แล้วก็2นะครับอย่างเช่นงวดที่แล้วเนี่ยเราได้เลขเด่น902เลขที่ออกก็คือ972นะครับมาบน อันนี้คืองวดวันที่1มิถุนายนนะครับส่วนวันที่16มิถุนายนอันนี้เป็นการพูดแบบ แสดงทัศนะนะครับคอมเมนต์ในการจับเลขข้างเคียงมาเป็นเลขเด่น นะครับมันมีเด่นก็มันก็มีดับมันมีดับมันก็มีเด่นนะครับสำหรับวันที่26มิถุนายนสำหรับ แอดคำรณนะครับคนคำนวณก็จะจับเลขเด่น นะครับจากเลขดับที่มันได้ก็คือว่าเราจะเอาตัวหน้า2ตัวหรือว่าตัวหลัง1ตัวนะครับ นะมันก็จะมีอยู่5 6 8นะครับนี่5 6 8นี่มันรู้สึกว่า นะมันจะมีเลข สูตรหนึ่งนะครับมันจะมีเลขสูตรหนึ่งที่เคยทำมาแล้ว นะมันตรงกันนะครับนะวันนั้นวันก่อนน่าจะลง YouTube ไปแล้วครั้งหนึ่งว่า นะเราได้เลขเด่นก็คือ10หน่วยบน10หน่วยล่างนะครับคือ6กับ5นะเพราะฉะนั้นการจับเลขจากเลขดับตัวนี้เนี่ยมันมีเลขเด่นอยู่2ตัวแฝงมาก็คือ5 6 8นะครับเขียนให้ดูท้ายๆหน่อยก็ได้ นะครับมันมีตัวเด่นแฝงมาด้วยนะครับคือ5 6 8นะครับคือ5 6 8เดี๋ยวดู YouTube ตอนหลังจะได้เตือนนะครับอันนี้คือมันมีเลขแฝงที่ติดมาด้วยสำหรับเลขเด่นนะครับงวดวันที่16มิถุนายนคือ568นะครับเลขอันนี้อาจจะแยกกันมานะครับสำหรับคนที่ ชอบเลขฝาแฝดหรือว่าเลขเรียงนะครับก็ อาจจะไปตัดเล่นก็ได้นะครับ5 6 5 8 6 8นะครับ6 5 8 5ประมาณนี้นะครับ นะนี่ก็เป็นเลขนะเป็นเลขแฝงนะครับ นะจะมาข้างเคียงกับเลขดับนะครับถ้าดับจริงปุ๊บเลขเด่นตัวนี้จะออกมาเลยนะครับเหมือนกับงวดที่แล้ว มันเลขวันดับ1มันก็ได้เลขเด่นแฝงมาด้วยคือ9กับ2นะครับ9กับ2แล้วแต่ว่าเราจะไปจับ เอาไปจับใส่หลักร้อยหรือว่าไปจับใส่หลักหน่วยนะครับแต่ว่าตามสูตรเลขดับตัวนี้คือวันที่16 มิถุนายน 64นี่ได้เลขดับก็คือ7นะครับวิธีการคำนวณดูตัวนี้นะครับ วิธีการคำนวณคือเราใช้เลขรางวัลที่1หลักแสนนะครับ บวกกับเลขยืนคือเลข5ทุกครั้งไป นะก็จะได้ผลลัพธ์นะครับออกมานะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องสมาชิกท่านใดที่ติดตามรับชมดูข้อมูลแนวทางเลขเด่นเลขเด็ดหวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณนะครับผ่าน YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจให้ นะเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับข้อมูลแนวทางเลขเด่นในครั้งหน้าต่อไป นะครับสำหรับวันนี้ก็เอามาฝากให้กับพี่ๆน้องๆสมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับอยู่ที่การตัดสินใจ นะครับก็ยังเตือนว่านะครับใช้ความระมัดระวังในการใช้งานนะครับเพราะว่า เลขสูตรก็มีเข้ามีออกนะครับอาจจะเดินติดต่อกัน นะเป็นระยะเวลาหลายงวดแต่ว่านะสักพักหนึ่งมันก็อาจจะหลุดนะครับถ้าสูตรไหนมันหลุดก็ จะพยายามนะค้นคว้าหา เอาสูตรใหม่มาฝากนะครับนะเพื่อจะได้แนวทางร่วมกันนะครับ อย่างไรก็ถือว่านะเรามาศึกษาแนวทางตัวเลขร่วมกันมาหาโฟกัสพิกัดตัวเลขร่วมกันนะครับเพื่อจะได้ลุ้น นะได้เชียร์รางวัลที่1กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายเลขหน้าเลขอะไรก็แล้วแต่ นะที่เราต้องการ มีโชคลาภทางตัวเลขนะครับสำหรับวันนี้ก็เอามาฝากนะครับเป็นเลขดับงวดประจำวันที่16มิถุนายนนะครับเราได้เลขดับล่าง นะครับเราได้เลขดับล่างคือเลข7นะครับเราได้เลขดับล่างคือเลข7นะครับ มันจะมีเลขเด่นแฝงมาด้วยนะครับ568นะครับมีเลขแฝงมาด้วย568เป็นเลขเด่น นะครับแล้วก็7นี่เป็นเลขดับนะครับ7เลขดับ นะก็นะฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยอันนี้ นะเขียนให้ดูนะครับเขียนให้ดูว่านะเลขดับมันมาแล้วตัวไหนที่มันควรจะเด่นนะครับ นะมันก็จะมีเลขเคียงข้างนะครับมีเลขเคียงข้างที่เป็นเลขเด่นนะครับเลข7ดับเลข5 6 8ก็จะเป็นเลขเด่นแฝงขึ้นมาทันที นะครับสำหรับวันที่16มิถุนายนนะฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่ง นะจะได้ติดตามข้อมูลในงวดหน้าในครั้งหน้าต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองนะครับถูกรางวัลใหญ่ๆทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ